ได้หอยกระจกอีกตัวแล้วจ้า นี่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้สาวปูกับหลานนะคะ ลงมาหาหอยแครงหาหอยกระจกกันนะ มาอีกฟากนึงไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ แต่ตัวแรกเจอหอยกระจกแล้วจ้า เก็บไปนะคะ ตัวใหญ่เบิ่ม หอยแครงก็มีนะคะทุกคนด้านนี้แต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่ นี่พอหาได้อยู่นะ นี่ ตัวเล็กๆแต่ว่าราคามันดีนะ แพงกว่าตัวใหญ่ หลานเจอหอยกระจกหนึ่งตัว เอ้า เล่นจนน้ำขุ่นไปแล้วนะ อุ้ยตัวใหญ่จะตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่เลยจ้า ได้นะ อ่ะ เจอหอยกระจกอีกแล้วจ้า นี่ อ่ะ เก็บไปนะ สะสมไปจ้า เจอหอยกระจกอีกแล้วจ้า อุ้ยอันนี้ตัวมันนะ ไม่ใช่เปลือก นี่ อ่ะ เจออีกจ้า เจออีกจ้า นี่นะ อุ้ยมีเยอะนะหอยกระจกด้านนี้ เรามาหาหอยแครงแต่ว่าหอยกระจกมันเยอะ นี่ หลานสาวเจอหอยกระจกอีกแล้วจ้า นี่มีตัวนะคะ เก็บไปจ้า นี่ เอ้าหอยดาวนะอุ้ยหอยดาวตัวใหญ่ <laughs> นึกว่าหอยแครงแต่เป็นหอยดาวตัวใหญ่เก็บไปนะคะ เจอหอยกระจกอีกแล้วจ้า นี่ ได้หอยกระจกอีกตัวแล้วจ้า นี่นะ นี่ อีกตัวจ้ะ เราค่อยไปเอาเพียงออกนะ วันนี้ไม่ค่อยได้หอยแครงนะคะ มาหาอีกฝั่งหนึ่งได้หอยกระจกไปเยอะเลยจ้า นี่นะ หอยกระจกมีเยอะนะแถวนี้ นี่ หอยแครงก็มีนะ แต่มันมีไม่เยอะ มันมีตัวเล็กๆจะเป็นส่วนใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมี คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ